5 อาหารครับเพิ่มไขมันดีแบบเร็วสุดๆแถมยังช่วยลดพุงลดต้นขาลดไขมันหน้าท้องแบบเร่งด่วนสุดๆครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 อาหารครับเพิ่มไขมันดีแบบเร็วสุดๆนะครับแถมยังช่วยลดพุงลดต้นขาลดไขมันหน้าท้องแบบเร่งด่วนสุดๆครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3 นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของอาหารที่เพิ่มไขมันดีนั้นเนี่ยผมบอกจำเป็นมากๆครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรามักจะได้ยินว่าเอ้ยการที่เรามีไขมันดีเยอะๆหรือที่ชื่อว่า HDL นั้นเนี่ยจะทำให้เราเสี่ยงโรคหัวใจน้อยลงเสี่ยงโรคอัมพาตน้อยลงเสี่ยงโรคไตวายเรื้อรังจนต้องฟอกไต น้อยลงเป็นไงครับมีประโยชน์แบบสุดๆใช้คำว่ามีประโยชน์แบบโคตรโคตรเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องเพิ่มไขมันดีให้สูงแบบจี๊ดๆผมเพิ่งไปตรวจมาล่าสุดฮะไม่อยากจะโม้นะครับไขมันดีครับ97ครับ เขาแนะนำให้เกิน60ผม97ครับไม่อยากจะโม้เพราะผมกิน5อย่างนี้ครับและถ้าท่านอยากจะมีค่าไขมันดีสูงแบบผมท่านต้องทาน5อย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าการออกกำลังกายนั้นช่วยเพิ่มไขมันดีเพียงจิ๊ดเดียวแต่การทานอาหารที่ถูกต้องจะเพิ่มไขมันดีเยอะมากบางท่านเนี่ยไม่รู้ไปออกกำลังกายเยอะแยะเลยตรวจปุ๊บไขมันดีเท่าเดิมเลยไม่ขึ้นการออกกำลังกายเนี่ยดีนะครับร่างกายแข็งแรง fit firm แต่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับกับการที่จะเพิ่มไขมันดีเยอะๆอาจจะเพิ่มได้1 2 3ถึง5อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าท่านทานนะครับทานแบบผมอ่ะจาก60อ่ะค่าสูงสุดอ่ะที่เขาแนะนำเป็น97อ่ะบวกไปอีก37อ่ะดีพอยังอ่ะโอเคถ้าอยากได้แบบนี้ไปลุยพร้อมๆกันเลยครับข้อแรกครับเนื้อสัตว์ติดมัน ฟังไม่ผิดครับเนื้อสัตว์ติดมันเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะเพิ่ม HDL หรือไขมันดีนั้นได้เนี่ยเราจะต้องทานไขมันอิ่มตัวจากธรรมชาติครับซึ่งเรามักจะได้ยินหรือจะได้รับฟังแบบมานานมากแล้วว่าการทานไขมันอิ่มตัวนั้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราแย่จะทำให้ไขมันในเลือดสูงซึ่งใช่ครับไขมันในเลือดคือไขมันดีครับสูงครับผมเพราะว่าถ้าท่านไม่กินไขมันดีเนี่ยนะครับไขมันมันจะไม่สูงและไขมันอิ่มตัวเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการเนี่ย 30-40% ของไขมันรวมทั้งหมดเลยเราอย่าไปกลัวไขมันดีครับไขมันที่ท่านต้องกลัวคือไขมันที่ผ่านกระบวนการเช่นน้ำมันพืชแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าเขาผ่านกระบวนการต่างๆมาเยอะนะครับแบบนี้จะทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบได้และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผนังเซลล์ผนังหลอดเลือดเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์ติดมันเนี่ยจะดีมากๆและยังไม่พอครับการที่เราทานเนื้อสัตว์ติดมันเนี่ยมักมีความเข้าใจผิดว่าถ้าเราอยากจะผอมเนี่ยจะต้องกินอกไก่ใช่ไหมถ้าเราอยากจะผอมเราจะต้องกินอกไก่ถูกต้องไหม ผมบอกไม่จริงอะฮะแต่ก่อนเนี่ยเมื่อสัก5ปีก่อนนะครับผมเนี่ยทานอกไก่ตลอด โคตรอ้วนใช้คำนี้คือน้ำหนักเยอะกว่านี้10กิโลอะแต่เดี๋ยวนี้ผมกินปีกไก่ฮะปีกไก่ทอดครับสะโพกไก่ทอดครับแต่ผมชอบทอดกับหม้อทอดนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราทอดปีกไก่ทอดกับหม้อทอดเนี่ยนะครับเราคลุกน้ำปลาหรือใส่เกลือพวกเกลือชมพูหรือเกลือดำหน่อยหรือดอกเกลือนะครับซึ่งดีต่อสุขภาพเนี่ยนะฮะเขาจะใช้น้ำมันจากหนังของเขาเนี่ยมาย่างไก่ให้อร่อยแบบนี้ครับได้ไขมันดีจากธรรมชาติแน่นอนนะครับแน่นอนมากๆนะครับรวมทั้งโปรตีนบวกไขมันดีจะกระตุ้นอินซูลินต่ำมากๆทำให้เรามีภาวะดื้ออินซูลินต่ำอย่างที่ผมเคยสอนมาตลอดครับเมื่อไหร่ดื้ออินซูลินเมื่อนั้นเบาหวานถามหาเมื่อไหร่อินซูลินหลั่งมาเยอะๆเมื่อนั้นกักเก็บไขมัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านอยากเพิ่มไขมันดีนะครับแล้วอยากลดพุงลดต้นขาลดไขมันเร่งด่วนนะครับบอกเลยครับเนื้อสัตว์ติดมันแต่ไม่ใช่ว่าผมบอกว่าโดยปกติผมทาน ketogenic diet ใช่ไหมแล้วก็สอน ketogenic diet นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ย จะทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่จริงนะครับจะทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่จริงนะครับต้องทานพอประมาณไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปนั่นเองนะครับบางคนนะบอกว่าไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อหรอกหมอท็อปโม้เปล่า อะทานอย่างนี้มันจะไปผอมได้ไงเนื้อสัตว์ติดมันผอมได้ไงเอ้าอย่างนั้นขออนุญาตยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าขายของ <laughs> เวลาผมเอาเคสนักเรียนเนี่ยในคลาส Healthy Ketogenic Diet Master Class หรือ Metabolic Flexibility ปรับระบบเผาผลาญมาโชว์ให้ท่านดูเนี่ย ท่านไม่ต้องเป็นต้องสมัครเรียนนะบอกไว้ก่อนเลยคือถ้าท่าน happy อยากสมัครเรียนอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราก็มานะฮะแต่ถ้าท่านแบบเฮ้ยฉันไม่อยากเรียนอ่ะฉันอยากได้ความรู้ที่คุณหมอสอนเฉยๆก็เต็มที่เลยเอาไปเลยผมสอนเต็มที่อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่นี่จะมาโชว์ให้เห็นว่า เขาทำอย่างที่ผมสอนน่ะแล้วเขาได้จริงๆเห็นไหมสวัสดีค่ะอาจารย์หมอพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มทุกๆท่านค่ะเริ่มโปรแกรม15 มกรานะครับครบ3อาทิตย์นะครับอันนี้ก็คือ เก็บไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่าเอาง่ายๆว่าเขาเข้าโปรแกรมที่ผมดูแล3อาทิตย์คำว่าโปรแกรมเนี่ยไม่มีอาหารเสริมนะฮะผมไม่ขายอาหารเสริมแล้วไม่ขายของขายความรู้อย่างเดียว ท่านเรียนกับผมได้แต่ความรู้อย่างเดียวนะครับไม่ต้องมาหวังอาหารเสริมนะครับไม่มีไม่ขายนะครับ ตอนแรกหนัก 65 เอว 32 สะโพก 36 ต้นขา 29 โอ้โห ก็หนักนะฮะ แล้วพอมา 3 อาทิตย์ครับ ตอนนี้เป็นไงครับ น้ำหนักเหลือ 58 กิโลครับ 7 กิโลใน 3 อาทิตย์นะครับ 7 กิโลใน 3 อาทิตย์ด้วยการทานเนี่ยแหละครับ เนื้อสัตว์ที่มีมันแทรกอยู่ อย่างเข้าอกเข้าใจ อย่างพอประมาณ และลดละเลิกแป้งและน้ำตาล ที่ไม่จำเป็น รวมทั้งกับการทำ IF แบบเฉพาะตัว เขาเรียกว่าตัดมาเฉพาะตัวเห็นไหมครับ แล้วเป็นไงครับกระปี้กระเป๋ามากๆนะครับ โคตรมีความสุขสดชื่น ท่านนี้ครับเขาเขียนเลยชื่อคุณเก๋นะครับเขาบอกว่า beyond miracle หมายความว่ามันเหนือล้ำกว่าความมหัศจรรย์ โอ้โหเวอร์โคตรๆนะ ก็ดีก็ขอบคุณมากนะฮะนะครับ แล้วก็ปกติผมก็จะสอนเรื่องระบบความคิดด้วยนะครับ เรื่องของ mindset นะครับต่างๆ อันนี้สำคัญมากนะครับ ซึ่งพอเรียน mindset ปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะทะลุจุดที่เคยแบบขวางทางเอาไว้อยู่ ผมบอกเลยครับว่าคนที่อยากสุขภาพดีอยากลดน้ำหนักทุกๆคนน่ะ ใช้คำนี้ตั้งใจหมดแหละ แต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยทำไมทำไม่สำเร็จล่ะ ชัดเจนครับ เราตั้งใจนั้นดีแต่ต้องไปให้ถูกทางนั่นเอง ตอนนี้เป็นไงครับคุณเก๋ น้ำหนักลดลงไป 7 โลทำมา 3 อาทิตย์อารมณ์ดีมากๆนะครับ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับหน้าเนี่ยแต่งหน้าได้ง่ายนะครับ ผิวพรรณเปล่งปลั่งเนี่ยเราดูตอนแต่งหน้า แต่งหน้าจะติดนานนะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับ เห็นไหมมีหลักฐานไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยหมอท็อปมั่วปะวะนู่นนี่มีหลักฐานนะฮะแต่ไม่ได้บังคับให้ท่านมาเรียนกับผมนะ ผมก็สอนเต็มที่อยู่แล้ว ท่านก็เอาความรู้นี้ไปใช้แล้วกัน แต่ถ้าอยากมาจอยกันก็เชิญที่ VIP Club มาลุยไปด้วยกัน มาสู้ไปด้วยกัน มามีความสำเร็จอันยอดเยี่ยมไปกับเพื่อนหลายพันคนไปด้วยกันนั่นเองนะครับ อาหารชนิดที่ 2 อาหารชนิดที่ 2 นี่ก็เจ๋งมากๆครับ นั่นก็คือถั่วเปลือกแข็งครับ บางคนฟังแล้วจะงงนะฮะ เอาผมแบ่งให้ถั่วเป็น 2 อย่างใหญ่ๆเขาเรียกถั่วเปลือกแข็งกับถั่วเปลือกอ่อนนะครับ จริงๆ ถั่ว 2 อย่างนี้ดีต่อสุขภาพมากๆนะครับ แต่นะครับเราต้องรู้จักมันให้ดี ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยนะครับ เช่นอะไรนะครับ เช่นพวกวอลนัท เช่นพวกแมคคาเดเมีย แอลมอนด์นะครับพิสตาชิโอหรือว่าอาจจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือถั่วลิสงอย่างเงี้ยนะครับ ถั่วเปลือกแข็งนะครับ ถ้าถั่วเปลือกอ่อนก็พวกถั่ว5สี ถั่วแดง ถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วดำอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกถั่ว5สี ทั้ง2อันนี้มีกากใยสูงนะครับ ดีมากๆ มีโปรตีนชั้นดีสูง ดีมากๆ แต่ถ้าถั่วเปลือกแข็งเขาจะมีไขมันชั้นดีสูง และจะมีแป้งต่ำ ส่วนถั่วเปลือกอ่อนนะครับ พวกถั่ว5สีเนี่ยเขาจะมีไขมันชั้นดีต่ำ แต่เขาจะมีแป้งสูง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านอยากได้ไขมันดีเพิ่ม นะครับ ท่านต้องกินถั่วเปลือกแข็ง โอเคนะครับ ถึงจะมีไขมันดีเพิ่มได้กากใยรวมทั้งได้โปรตีนด้วยผมแนะนำวันละ1กำมือของท่านนะครับวันละ1กำมือของท่านถ้าค่าเฉลี่ยก็แอลมอนด์ประมาณ20 เม็ดนะฮะบวกลบนิดหน่อยอย่าไปซีเรียสเวลาทำอะไรอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเวลาซีเรียสคอร์ติซอลฮอร์โมนจะหลั่งแล้วระบบเผาผลาญท่านจะพังนั่นเองโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่3บ้างครับอันนี้ผมชอบมากครับนั่นก็คือปลาแซลมอนนั่นเองนะครับปลาแซลมอนเนี่ยถือเป็นปลาที่แบบมีไขมันดีเยอะมากๆนะครับ มีทั้ง EPA มีทั้ง DHA นะครับโอ้โหเด็กกินฉลาดผู้ใหญ่กินชะลอวัยนะครับคือควรทานมากๆอ่ะ ทานเข้าไปเถอะนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมกิน 2-3 วันน่ะบางคนบอกเฮ้ยหมอทำไมชอบแต่แนะนำแต่ของแพงๆนู่นนี่นั่นโน่นอ่ะเอางี้ถ้าไม่เอาปลาแซลมอนปลาทูก็ได้โอเคอยู่นะครับต่อมาปลาไทยอ่ะปลาอะไรก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับขอให้เป็นปลาเหอะนะครับปลาทับทิมปลาทับทิมก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันไม่ได้มีปัญหาอะไรจะกินก็กินนะครับแต่คนที่ชอบบอกว่าอาหารแพงท่านเอาเงินของท่านไปซื้ออาหารเสริมหรือเปล่า ผมของงี้นะฮะถ้าท่านบอกว่าอาหารที่มาจากธรรมชาติแพงแล้วท่านยังซื้ออาหารเสริมอยู่ ท่านเอาเงินที่ซื้ออาหารเสริม มาซื้ออาหารธรรมชาติกินเถอะนะครับอย่าไปเสียเงินเปล่าๆปี้ๆเลยนะครับแต่ส่วนท่านที่ มันโควิดอะยุคข้าวยากหมากแพง ปลาทูได้ปลาทับทิมได้ปลานิลได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่4บ้างครับอันนี้ก็สุดยอดสุดติ่งเหมือนกันครับถ้าได้ฟังแล้วแบบเฮ้ยมันกินได้จริงเหรอหมอมั่วปะวะนั่นก็คือเนยแท้นั่นเองครับฟังไม่ผิดครับเนยแท้ไอเนยเทียมนี่ไม่ต้องคุยเลยนะเนยเทียมนี่ไม่ให้กินเด็ดขาดผ่าน process มากผ่านกระบวนการมากทำให้เซลล์อักเสบไม่เอาเนาะพวกมาการีนพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเนาะแต่ถ้าเนยแท้โอเคกินพอประมาณนะฮะไม่ใช่แบบโอ้โหหมอท็อปบอกกินเนยแท้ได้กินมาเป็นถ้วยๆอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องท่านจะเอาเนยแท้ไปทอดไข่ดาวไอ้อย่างนี้โอเคท่านจะเอาเนยแท้เนี่ยใส่กาแฟที่เขาเรียกว่า bullet proof coffee อย่างนี้โอเคนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับสายคีโตที่ชอบกิน bullet proof coffee เนี่ยนะฮะคือการทาน bullet proof coffee เนี่ยจะทำให้ท่านทำ intermittent fasting ได้ยาวนานขึ้นแต่ยังไงในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการกระตุ้นอินซูลินเกิดขึ้นทำให้ fasting ในช่วงนั้นของท่านเนี่ยได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไปนั่งกิน bullet proof coffee หรือกาแฟใส่เนยเนี่ยวันหนึ่ง 3-4 แก้วแบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับวันหนึ่งสักแก้ว2แก้วนะครับแทนมื้ออาหารอย่างนี้พอได้นะครับแต่โดยส่วนตัวนะครับผมก็แนะนำว่าให้กินแบบสบายๆอ่ะกินวันหนึ่ง 2-3 มื้อนะครับแล้วก็กินให้เต็มที่นั่นเองครับโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่5กันบ้างครับอาหารชนิดที่5เนี่ยนะครับเปิดตู้เย็นต้องเจอนะครับถ้าบ้านใครไม่มีเนี่ยถือว่า แปลกแล้วนั่นก็คือไข่นั่นเองครับไข่นี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวไข่อะไรก็ได้อะไรก็ได้นะครับอะไรก็ได้ถามว่าเพราะอะไร ตัวไข่เนี่ยนะครับเรามักจะได้ยินว่ากินไข่แล้วคอเลสเตอรอลจะสูงเราต้องควรเลิกกลัวคอเลสเตอรอลจะสูงได้แล้วครับเพราะอะไรครับเพราะคอเลสเตอรอลนั้นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าองค์ประกอบในการสร้างฮอร์โมนของท่านท่านลองไม่มีคอเลสเตอรอลดิท่านก็ไม่มีฮอร์โมนไม่มี growth hormone ไม่มีฮอร์โมนอิ่มไม่มีฮอร์โมนหิวไม่มีฮอร์โมนเพศไม่มีฮอร์โมนอะไรเลยนะครับ แล้วชีวิตท่านมันจะดีได้ยังไงแต่คอเลสเตอรอลนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าอะไรดีเช่น HDL สูงนั้นดีไตรกลีเซอไรด์ต่ำๆนั้นดี LDL นะครับถ้าเป็นแบบตัวอ้วนนั้นดีแม้จะสูงก็ไม่อันตรายแต่ถ้าเป็นแบบตัวเล็กๆนะครับก็จะอันตรายนะครับผมมีคลิปสอนเรื่องเกี่ยวกับการลดไขมันไว้แล้วก็ไปดูในช่อง Doctor. Top Channel นั่นเองนะครับว่าแบบไหนควรทานยาแบบไหนไม่ควรทานอย่าไปทานยาฟรีๆนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มค่ามันไม่คุ้มกับการที่กล้ามเนื้อท่านเจ็บปวดเมื่อยล้านะครับพวกยากลุ่มลดไขมันเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อเราปวดเมื่อยได้โอเคนะครับเพราะนั้นเนี่ยการทานไข่นะครับ ถ้าใครกลัวผมแนะนำให้เริ่มวันละ2ฟองแล้วกันนะครับอาจจะเป็นไข่ต้มไข่นึ่งไข่ตุ๋นนะครับไข่ดาวก็อาจจะใช้เนยแท้ทอดนะครับ แบบนี้ไข่เจียวก็อาจจะใช้น้ำมันหมูจากธรรมชาติทอดอย่างนี้โอเคนะครับไข่วันหนึ่งเนี่ยผมทานประมาณสัก 2-3 ฟองเฉลี่ยไปนะครับก็ชีวิตดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ HDL 97 ไตรกลีเซอไรด์30สุดยอดครับผมบอกเลยเอาผลเลือดตัวเองมาบอกเลยเพิ่งตรวจไปเอง <laughs> นะครับก็ผลเลือดแบบนี้คือ perfect นะครับใครอยากมีผลเลือดแบบนี้นะครับก็ลองทานดูนะครับแล้วก็ลองทำตามวิธีที่ผมสอนมาดูนะครับสิ่งที่สำคัญคือความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนนะครับสุขภาพเราต้องตั้งใจเราต้องเรียนรู้ไม่มีใครดูแลเราได้เราต้องดูแลตัวเองอย่าหวังพึ่งคนอื่นพึ่งความรู้ของเราพึ่งตัวของเราเองมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมจนคนอื่นอิจฉาครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ ครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ5อาหารเพิ่มไขมันดีนะครับลดพุงลดขาลดไขมันหน้าท้องเร่งด่วนแบบสุดๆนะครับถ้าใครนะครับอยากที่จะเพิ่มไขมันดีนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากๆครับเราควรจะมี HDL หรือไขมันดีเนี่ยเกิน60นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เรามักจะได้ยินว่าเฮ้ยไปออกกำลังกายได้คุมอาหารได้ HDL จะขึ้นนะครับแต่ขึ้นไหมไม่ขึ้นผมบอกเลยไม่ขึ้นลองดูก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านทานไขมันดีแบบนี้ HDL จะขึ้น เพราะผมทานแบบนี้ครับ HDL ผม 97 ครับ ค่าปกติเนี่ยประมาณสัก 50 ใช่ไหมเกิน 60 คือสุดยอด แล้ว 97 เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าโคตรเทพครับ บอกเลยนะฮะ ถ้าอยากมี HDL 97 เนี่ยไม่ยากครับ เพราะว่านักเรียนในคอร์ส Healthy Ketogenic Diet ของผม HDL เกิน 70 เกือบทุกคนนะครับ เพราะว่าผมช่วยดูผลเลือดให้ตลอดนะครับ สุดยอดมากๆครับ และท่านก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้แน่นอน อาหารชนิดแรกครับ เนื้อสัตว์ติดมัน ใช่เลย เนื้อสัตว์ติดมันไม่ต้องกลัว เพราะเขาเป็นไขมันจากธรรมชาติ เช่น ปีกไก่ที่มีมันเนี่ยท่านเอาไปทอดในหม้ออบลมร้อนนะ ไขมันของมันเนี่ยจะกริลตัวมันเองเนี่ยได้ไขมันจากธรรมชาติเต็มๆนะครับโรยเกลือซะหน่อยนะครับ เกลือนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเป็นเกลือชมพู เกลือดำหรือดอกเกลือ เขาเรียกว่า non refined salt นะครับ เป็นเกลือที่ไม่ผ่านกรรมวิธี แต่ถ้าเกลือป่นๆผสมไอโอดีนอย่างนี้ทานเยอะไม่ค่อยดีนะครับ อันแรกเนื้อสัตว์ติดมันนะครับ จะเพิ่ม HDL นะครับ อันที่ 2 ถั่วเปลือกแข็งครับ ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์พิสตาชิโอ วอลนัทแมคคาเดเมีย ถั่วลิสงดีมากๆนะครับทำให้ไขมันดีของท่านสูง โปรตีนสูง แป้งต่ำนะครับ ซึ่งการเราทานแป้งต่ำไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายจะรู้จักการเผาผลาญไขมัน ทำให้เราผอมเพรียว แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถั่วเปลือกแข็งไม่แนะนำให้เกินกินวันละ1กำมือ เพราะมันจะมากเกินไป บางทีนะครับ คนที่ทาน ketogenic diet โดยการศึกษาเองเนี่ยเขาก็บอกโอ้ยกินได้ทุกอย่างที่มีไขมันสูงสุดท้ายครับอ้วนหนักกว่าเดิม ความรู้สำคัญมากๆนะครับ ketogenic diet เนี่ยถ้ามีความรู้ดีคือดีโคตรๆถ้ามีความรู้มีปัญหา มีปัญหาแน่นอนต้องระมัดระวังนะครับโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่3ครับอันนี้ผมชอบมากครับนั่นคือปลาแซลมอนครับปลาแซลมอนเนี่ยไขมันดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็น EPA DHA นะครับเด็กกินฉลาดผู้ใหญ่กินชะลอวัยนะครับดีต่อสุขภาพมากๆเพราะมีบางคนบอกหมอท็อปเอ้ยแนะนำแต่ปลาแซลมอนมันแพงปลาอย่างอื่นมีไหมได้ครับปลาทูปลาทับทิมปลานิลนะครับได้หมดเอาเลยเต็มที่นะครับโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่4ครับนั่นคือเนยแท้ครับเฮ้ยเนยแท้มันเป็นไขมันอิ่มตัวนะหมอกินแล้วไขมันมันจะขึ้น ต้องเข้าใจก่อนนะฮะ อันนี้เป็นความรู้อัปเดตล่าสุดนะครับเราจะไม่คุยกับความรู้ในอดีตที่แบบ50ปีก่อนแล้วเนาะ คือเนยแท้เนี่ยถือว่าเป็นเนยจากธรรมชาติเป็นเนยชั้นดีนะครับซึ่งนะครับการทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับร่างกายเราต้องการทั้งไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัวนะครับซึ่งไขมันอิ่มตัวเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่ม HDL เพราะฉะนั้นตัวเนยแท้จำเป็นนะครับคือไม่ใช่จำเป็นอ่ะคือท่านทานได้ท่านจะทานเนยแท้ก็ได้ท่านจะทานน้ำมันมะกอกก็ได้ท่านจะทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะครับนิดๆหน่อยๆเช่นนำเนยแท้นะครับไปทอดไข่ดาวอย่างนี้โอเคเลยหรือว่านำเนยแท้ไปใส่กาแฟเขาเรียก bulletproof coffee ก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับแต่ทานอย่างพอดีนะฮะไม่ใช่ทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับและข้อสุดท้ายครับหาง่ายแน่นอน ไข่ครับถูกต้องครับไข่นี่แหละครับบางคนบอกเฮ้ยไข่กินแล้วคอเลสเตอรอลสูง ก็คอเลสเตอรอลที่เป็น HDL ไงครับไขมันดีไงครับไขมันดีสูงนะฮะผมกินไข่วันละ3ฟองอะฮะก็กินประจำฮะไม่เห็นมีอะไร HDL ผม97ไงฮะ แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์นะครับไขมันเลวที่มักจะทำให้เราเป็นโรคหัวใจ ปกติควรจะต่ำกว่า150ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมของผม HDL 97 และไตรกลีเซอไรด์30ครับ พิสูจน์ด้วยตัวเองให้ท่านดูผลแลบเพิ่งตรวจเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับเอามาให้ดูเลยเอามาให้ฟังเลยว่าเฮ้ยกินแบบนี้มันได้มันโอเคพิสูจน์ด้วยตัวผมเองไม่ได้เอาเคสอื่นมาพูดให้ฟังเลยนะครับเพราะนั้นท่านสามารถที่จะทานได้ครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม นะครับไข่นึ่งไข่ตุ๋นไข่ดาวนะครับไข่ดาวก็ใช้เนยแท้หน่อยหรือว่าอาจจะใช้น้ำมันมะกอกทอดหน่อยอย่างนี้ได้ไข่เจียวอาจจะใช้น้ำมันหมูทอดหน่อยที่เป็นน้ำมันจากธรรมชาติแต่ทานอย่างพอเหมาะพอดีนั่นเองครับและนี่คือ5อาหารครับเพิ่มไขมันดีลดพุงลดขาลดไขมันหน้าท้องเร่งด่วนครับและผมอยากจะเน้นย้ำครับว่าถ้ามีคนสุขภาพดีได้มีคนหุ่นดีได้ท่านก็ทำได้แน่นอนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย